ศาสตร์มณีเวชเนี่ยครับคำว่ามณีเวชอะครับเป็นชื่อวิชา นะครับคำว่ามณีก็มาจากนามสกุลของอาจารย์ที่คิดค้นก็คืออาจารย์ประสิทธิ์มณีจิรประการท่านนี้นะครับ อาจารย์ท่านเสียชีวิตไปละท่านเป็นคนคิดค้นวิชานี้โดยเอาสามศาสตร์มารวมกัน ไทยจีนอินเดีย นะครับ แผนไทยก็คือกดนวดคลายจุด ฤาษีดัดตนพวกนี้นะครับ แล้วก็จีนก็คือไทเก๊กจี้กงนะครับ แล้วก็อินเดียก็คือโยคะนำมาผสมกันก็เป็นมณีเวช ซึ่งเป็นวิธีการบริหารร่างกาย จัดสมดุลร่างกายนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่ในภาวะสมดุลคำว่าสมดุลก็คือว่าเท่าๆกันซ้ายขวาเท่าๆกัน ความตึงก็ไม่ตึง อันนี้คือความตึงแปลว่าไม่สมดุล คำว่าสมดุลก็คือไม่ตึงเนาะเช่น สมมุติยกตัวอย่าง เวลาเรายืนนะครับ บางคนถ้าสังเกตนะ จะรู้สึกว่ามีบางคนอ่ะยืนแล้วไหล่มันยก หรือว่าบางคนยืนเนี่ยเข่าก็โก่ง หรือว่าบางคนเนี่ยยืนก็สะโพกข้างหนึ่งสูง อันนี้คือไม่สมดุล คำว่าสมดุลก็คือยืนแล้วเนี่ย ไหล่มันจะต้องใกล้เคียงกันหรือเท่ากัน เท้าเนี่ยมันจะต้องลงไปตรงๆไม่เบียดไม่โก่งนะครับ แล้วก็เวลาจับกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยก็คือจะ นิ่มๆหน่อยไม่ตึงไม่เก่ง อันเนี้ยจะเรียกว่าสมดุล สมดุลประโยชน์คืออะไร คนเราเนี่ยถ้าสมดุลเลือดลมจะไหลเวียนดี ลองนึกภาพนะครับ เส้นเลือดเส้นประสาทที่มันจะต้องผ่านช่องกระดูกแคบๆหรือว่าผ่านกล้ามเนื้อที่มันตึงๆแข็งๆมันจะผ่านยากใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยเส้นประสาทเนี่ยถ้ามันผ่านรูเนี่ยแคบมากเลยก็โดนกด ก็เรียกว่ากระดูกทับเส้น หรือว่ากล้ามเนื้อเนี่ยถ้ามันตึงมากเลยเส้นเลือดที่มันผ่านเนี่ย มันก็จะโดนบีบ แต่ถ้าเราทำให้มันยืดหยุ่นคลายๆเนี่ย เส้นเลือดมันก็ผ่านวิ่งดี เลือดลมเนี่ยที่จะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆมันก็จะคล่องขึ้น บางคนเนี่ย เห็นได้เลยนะว่าเท้าหรือปลายเท้าเนี่ยมันจะดูแห้งๆดูไม่ค่อยชุ่มชื้นผิวจะก้านๆอันเนี้ยเลือดลมไหลเวียนไม่ดี แต่ถ้าเราทำให้ไหลเวียนดีนะ มันจะมีเลือดฝาดขึ้นปลายมือปลายนิ้วเนี่ยจะกลับมาสีชมพู นะครับบางคนที่ผมไปทำนะ ปลายเท้าเขาเนี่ยเป็นสีม่วงๆค้ำๆเลือดไหลเวียนไม่ดีแต่พอทำปุ๊บเนี่ยกลับมาแบบ สีผิวเนี่ยใกล้เคียงปกติ ไอ้ค้ำๆก็หายไป นะครับอันนี้คือประโยชน์ของสมดุล ทีนี้มณีเวชเนี่ยแบ่งเป็น2แบบ ก็คือทำด้วยตัวเอง ก็คือท่าบริหาร อีกแบบหนึ่งก็คือมีหมอทำให้ นะครับเหมือนกันได้ประโยชน์เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันต่างกันในบางจุดเช่นท่าบริหารเนี่ย เป็นการจัดสมดุลด้วยตัวเองทำได้ทุกวัน และเป็นการบริหารได้ทุกส่วนของร่างกาย แต่ว่าเห็นผลช้าหน่อย แบบที่2คือหมอจัดให้เช่น ไหล่ติด ผมก็ทำให้ ซึ่งอันเนี้ยได้ผล เห็นผลเลย แป๊บเดียว แต่ว่ามันก็ได้แต่แขน ได้แต่ตรงเนี้ยแต่ว่าข้างนี้อาจจะไม่ได้ขาอาจจะไม่ได้หลังอาจจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต่างกันแต่มันดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเยอะๆหมอช่วยเลยก็ดี แต่ถ้าเป็นไม่เยอะแล้วเราพอทำท่าบริหารได้ทำเอง มันก็สะดวกกับตัวเองเนาะไม่ต้องรอหมอ ทำเองก็ไม่ได้ใช้เวลามากก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้ทุกวันนะครับ